สวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแมงปอดีพลิงแบร์นะ สวัสดีปีใหม่ 2568 อาเคมาชิเตะโอเมเดโอโกไซมาแมงปอก็มาเริ่ม EP นี้ต้อนรับปีใหม่เลย หลังจากที่แมงปอหายหัวไปเพราะไปทำสิ่งนี้ ก็คือ ออกแบบชุด บอยกรุ๊ปทีป๊อปรุ่นพี่ first gen ของแกรมมี่นี่ ชุดแต่ละฟอร์มที่แมงปอแบบนี้ก็แมงปอไปหาข้อมูลใน Google แต่ตอนหาข้อมูลนี้แมงปอคิดว่าไปหาข้อมูลที่บางรักด้วยดีไหม แต่ปีนี้ดีหรอแมงปอก็ อยากให้วงดีฟได้มาไทยมา ค่ะรูป มาไลฟ์มาเที่ยวแล้วก็ มาถ่ายรูปสถานที่ที่บอยกรุ๊ปทีป๊อปรุ่นพี่ในตำนานอย่าง UST อ่ะไทยของอัลบั้มทูยูอย่างพันกรุงเทพแล้วก็ไปขึ้นวัดสะเกษด้วย แต่แมงปอก็ได้ดูคลิปจากช่อง WWS Channel ที่ญี่ปุ่นอ่ะที่ดีฟได้กล่าวไว้ว่า เคเซซังถามว่าใช่นิวยอร์กไหมบอกว่า ไม่ใช่ประเทศไทยที่พวกเขาอยากมาไลฟ์แล้วก็มาเที่ยว ด้วย แต่ในวงนี้บอก member ในวงนี้ที่เคยไปเที่ยวไทยก็คือทากาซังมาไทย MV Summertime Cruisin' เมื่อ 20 ปีที่แล้ว จริง ใน EP นี้แมงปอก็จะมาสรุปข่าวของวงนี้สรุปงานไลฟ์ที่วงนี้จะไปขึ้นเวที 3 งานแล้วก็ลง solo live ที่ฮาเดดะ มา ไปกันเลย อีกทีมาโชว์ จะมาสรุปไลฟ์ของ พี่เคเซจังเรื่องในวันฉลองวันเกิดครบ39 ปีของแกนะ เมื่อ วันศุกร์ที่ผ่านมา จัดไลฟ์ที่ ประเทศชิเช่นโตเกียวที่สนามบินฮาเนดะ ในงาน guest ก็คือน้องยูฮี ส่วนน้อง member ในวงนี้คนอื่นอย่างซากาซังกับพี่ไมดาซังแกไม่ได้มาด้วยนะ ในงานก็มีนี่คิโยชิวัตโอะที่เป็นคนที่ทำเพลงตอน ซิงเกิล Last Goodbye กับ เดี๋ยวอิซึมิซังมาร่วมยินดีในงานด้วยหลังไลฟ์แต่ตอนที่ เคเซซังเชิญน้องยูฮิมาเซอร์ไพรส์เป็นแขก พิเศษในไลฟ์เนี่ย เคเซซังกับน้องยูฮิร้องเพลง อาโออิโทริที่ซึ่งเป็นเพลง สมัยวงคัลเลอร์อะ เดี๋ยวงานหน้า ดีฟก็น่าจะมีรายงานสุบาไลที่นากาโน่แล้วก็งานเนโกะโนฮิที่ ชิบุย่า สองงาน งานโต สองงานติดตัวแล้วเดี๋ยวแมงปอจะมาอาทิตย์สรุปงานต่อไปก็คือที่จะจัดในกุมภา เป็นวาเลนไทน์ไลฟ์ของทีมในเดือนกุมภาเดือน2นี้ที่จะมาถึง แล้วหลังตรุษจีนแมงปอคงได้เมากันนะคะ แต่ ไลฟ์วาเลนไทน์นี่จัดที่ LDH Kitchen คาเรดาเหมือนเดิม เดี๋ยวแมงปอมากัน สรุปวาเลนไทน์ไลฟ์ของดีการ อุ้ย วาเลนไทน์ไลฟ์โตเกียวไวท์เมจิกของวงนี้ในเดือนหน้าเดือนกุมภาพันธ์นี้ ประกอบด้วยทากาซังไลฟ์ขึ้น วันที่ 8 เดือน 2 เดือนกุมภาแล้วก็พี่ยูจิโร่วันที่ 14 กุมภาวาเลนไทน์ แล้วก็พี่เคเซซัง วันที่ 22 กุมภา ปลายเดือน ในงานนี่มันจะเสียตังค์ แต่ละไซส์นะ SS 6,000 เยนไซส์ S 5,000 เยนแล้วก็ไซส์ A 4,000 เยน ซึ่งราคาแพงจักมาก ถ้าใครที่ไปดูวงนี้ที่ญี่ปุ่น แล้วก็เตรียมใจไว้เลยนะ แต่ในปีนี้หรอ เป็นเพราะว่าก็อยากให้วงนี้มาไทยเหมือนกันอะ ถ้านี้มาไทยหรอเป็นว่าจะพาไป เที่ยวในกรุงเทพแล้วก็ไปเจอศิลปิน T-pop บอยกรุ๊ปของจิมแกมมี่ แต่ขออย่าให้เจอพี่ในตำนานเลย เพราะพี่ T-pop ในตำนานตัวพ่อเฟิร์สเจนนี่ นางน่าจะเฮี้ยบจะตายนะ มันพอก็คิดว่านี้น่า ต้องคงต้องเจอนางแน่นอน <laughs> เดี๋ยวคลิปหน้าแมงปอจะมาเมาส์ต่อ ในคลิปต่อไป งั้น จบการเมาส์แค่นี้ก่อน มาตานี้